สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มากระมง วันนี้มากระมงนะคะ เมื่อวานได้มงมาแล้วนะคะ มงสวยมากทุกคนค่ะ ตรงไหมเอ่ย อ่า ทีนี้นะคะ ปุ้ยเนี่ยนะ ใครที่กำลังลังเลนะ ลังเลกับโปตาพี ลังเลกับโบตาพี ฉันจะซื้อกินไหม ฉันจะเป็นตัวแทนดีไหม ฉันจะเป็นเจ้าของธุรกิจดีไหม ปุ้ยขอมาเป็นหลักฐานการยืนยันว่าสมควรนะคะ สมควรที่จะซื้อกินเป็นอย่างยิ่ง สมควรที่จะจะมาเป็นตัวแทนเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นอย่างยิ่ง เพราะอะไรทุกคนคะเมื่อคืนปุ้ยได้ลงไปแล้วใช่ไหมว่า ปุ้ยกินดุมากๆ เมื่อคืนปุ้ยไปกินข้าวกับพี่ฝนมา แล้วตื่นมาทุกคน ตื่นมาทุกคนหน้าท้องแบนราบ อ่ะเดี๋ยวจะโชว์ เห็นไหมเห็นไหม หน้าท้องแบนราบ นะ ตื่นมาหน้าท้องแบนราบทุกคนค่ะ กางเกงยังหลวมเหมือนเดิม กางเกงยังหลวมเหมือนเดิมนะคะ ปุ้ยคือหลักฐานชัดเจนมากๆในเรื่องของหุ่นนะคะ ที่กินดุขนาดไหนแล้วปุ้ยก็ยังหุ่นดีได้ อ่า ยังไม่ออกข้างนะคะ นี่แหละค่ะ โปรตีนที่เขาไปทำงานให้ร่างกายปุ้ย ตัดสินใจเลยค่ะ ไม่ต้องลังเลนะ ไม่ต้องแบบจริงไหมหน้ามาหรือเปล่า มันเห็นจริงหรือเปล่า เขาไป กินยาลดความอ้วนมาแล้วก็มาผอมแล้วก็มาเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเปล่า โกหกหรือเปล่า ไม่มีค่ะ ขายแต่ความจริง แบรนด์นี้ขายความจริงเท่านั้น โปรตีนโบต้าพีขายความจริงเท่านั้น ดีก็ว่าดี ไม่ดีก็ว่าไม่ดีนะคะ ก็คือตัวปุ้ยอะเห็นผลกับแบรนด์นี้ เห็นผลกับโบต้าพีว่าปุ้ยกินยังไงแล้วปุ้ยถึงเห็นผลอ่ะทีนี้ปุ้ยก็ยินดีที่จะดูแล ยินดีที่จะแนะนำว่ากินแบบปุ้ยหรือจะกินแบบอ่าท่านประธานปุ๋ยก็ได้ ถ้าท่านประธานปุ๋ยเนี่ยจะทานน้ำหยด จะกินน้ำหยดสิบหยดแล้วก็ อ่า ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ กับตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้สามหรือตัวนี้สาม ตัวนี้สองอะไรเงี้ย คืออันนี้แล้วแต่นะ แล้วแต่เลยนะว่าใครจะกินแบบสูตรไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกต่อร่างกายเรา เพราะว่าร่างกายเราแต่ละคนเนี่ยดูดซึมสารอาหารไม่เท่ากัน แต่ถ้าโดยกลางๆเนี่ยสิบกิโลกรัม น้ำหนักนะ สิบกิโลกรัมต่อหนึ่งแคปซูลต่อหนึ่งวัน ปุ้ยหนักห้าสิบสาม ปุ้ยต้องกิน อ่าห้าหรือหกแคปซูลต่อหนึ่งวันนะคะ คือถ้าหนักหกสิบก็กินหกแคปซูลต่อหนึ่งวันได้เลยนะคะ ทีนี้จะกินยังไง กินเช้าหกแคปซูลเลยก็ได้ หรือจะกินเช้าสามกลางวันสามก็ได้นะคะ แต่อยากแนะนำว่าไม่อยากให้กินหลังบ่ายสอง เพราะว่าร่างกายของเราจะมีความตื่นตัว แล้วเราจะไม่นอน เออ เราจะมีความแบบ นอนไม่หลับตาค้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆอยากแนะนำเลยนะคะ ทานผิวทานผิว อันนี้ขายผิว ขายผิวนะจ๊ะทุกคนค่ะ ผิวดีมากนะคะ เห็นยังเห็นรอยฝ้ากระจุดด่างดำของปุ้ยไหม ปุ้ยเคยแพ้สารสเตียรอยด์มาก่อนนะ อันนี้ก็คือธรรมชาติมากๆที่กินหวานนะคะ ต่อให้ผิวสุขภาพดีขนาดไหนแล้วกินหวานนะ กินหวานสุขภาพดีแบบ ถ้าเราไม่ได้ไปฉีดฟิลเลอร์ ไม่ได้ไปทำศัลยกรรม ไปทำแบบโบท็อกซ์หรืออะไรนะทำร้อยไหมนะ แล้วธรรมชาติอย่างเงี้ย ผิวธรรมชาติเงี้ย ถ้าคุณถ้าคุณกินหวานยังไงสิวก็ขึ้น อ่า กินหวานยังไงสิวก็ขึ้นนะ แต่ไม่ต้องผิดปกติ เออ มันไม่ได้ผิดปกติ มันมันไม่ต้องแปลกใจ ไม่ต้องตกใจนะ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติที่มนุษย์เรามีนะคะ สวัสดีค่ะ อ่า อันนี้คือเสื้อพี่พรที่ให้ในงานวันเกิดเมื่อปีที่แล้วนะคะ ต้องขอบคุณมากๆ เสื้อสวยมาก แล้วก็เข้ากับมงมากๆนะคะ มงลง มงลงนะคะ สาวโปร อ่า สายสะพายละ <laughs> มีทวง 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 หนูไม่ได้ยืนไงคะ หนูไม่ได้ยืนไง ไม่ หนูไม่ได้ยืน หนูไม่ได้ยืน นี่มาแล้วสายสะพายมาแล้วนะคะ ต้องขอบคุณพี่พอลลี่มากๆที่เป็นเอ่อพี่สาวที่จัดการให้ปุ้ยทุกอย่างเห็นไหมสวยไหมอันนี้คือแบบเอวหลวมนะคะพุงหลวม เอวหลวม คือตอนที่ซื้อมาเนี่ย ตอนที่ปุ้ยซื้อกางเกงตัวนี้มานะ ตอนนั้นยังไม่เจอโปรตีนนะ ตอนนี้ไม่เจอโปรตีนนะ คือพอดี พอดีมาก ไซส์ L พอดีมาก อ่าทำไมปุ้ยซื้อไซส์ L เพราะว่าปุ้ยเป็นคนสูง ถ้าปุ้ยซื้อไซส์ M ไซส์ S แล้วมันขาลอย ถามว่าไซส์ S สวยทุกตัว ขอบคุณนะคะ ถามว่าใส่ไซส์ S ใส่ได้ใส่ได้ไหม ปุ้ยใส่ไซส์ S ได้ แล้วก็หลวมด้วย แต่ไม่สามารถไม่สามารถใส่ได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าความยาวของไซส์ S เนี่ย มันจะทำให้ปุ้ยขาลอยแล้วก็แขนเตอ ปุ้ยจึงใส่ได้แค่ไซส์ M กับ L นะคะ ก็ไปแก้เข้าเอานะคะ เพราะว่าความยาวของ L กับ M เนี่ย ได้ไง สูงไง สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ <laughs> สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ก็เลยที่จะทำให้ใส่ได้ M กับ L แต่ถามว่าใส่ไซส์ S ได้ไหมได้แน่นอน ไซส์ S ได้แน่นอนหลวมด้วยนะคะ เพราะว่าอ่าที่ปุ้ยซื้อชุดของอ่าอาจารย์ที่โรงเรียนมาเนี่ย ปุ้ยก็ซื้อไซส์ S มานะ เออ อาจารย์ถามว่าพี่ปุ้ยใส่ได้เหรอไซส์ S นะ บอกใส่ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ให้ดูด้วย แล้วก็หลวมด้วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่เนี่ยค่ะ โปรตีนเขาทำให้โปรตีนแล้วก็อ่าถ้าใครจะกินตามปุ้ยนะ สูตรปุ้ยเนี่ยคือปุ้ยจะกินน้ำหยดทั้งวัน น้ำหนึ่งขวดปุ้ยจะซื้อน้ำน้ำขวดเล็กไว้กินเลย น้ำขวดหนึ่งขวดต่อน้ำหนึ่งหยดนะคะ ก็กินทั้งวัน ถ้ากินน้ำปุ๊บก็ใส่หนึ่งหยดแล้วก็กินกินทั้งวันค่ะ เมื่อคืนก็ไปจัดเต็มมาเนาะ กลับมาก็กินโปรตีน อ่า กิน กินคอลลาเจนกับน้ำหยดนะคะ ซึ่งน้ำหยดเนี่ยจะไปช่วยในเรื่องของเอาไขมันออกจากร่างกายเราได้ดีมากๆ ตื่นมาก็จะ burn ดีมากๆนะคะ อุ้ยแล้วทุกคนขาอาหารก็จะมี นา อ่า น้ำมันมีไขมันมีนู่นนี่นั่นใช่ไหม อันนี้ละค่ะ แล้วถามว่าเราจะไปลดละเลิกได้ไหม ตัวปุ้ยเนี่ยไม่สามารถลดละเลิกไขมันของหวานได้นะ เออ แล้วเฟรนช์ฟรายเมื่อคืนก็จัดเฟรนช์ฟรายไป ต้มยำไป มันก็จะมีโซเดียมใช่ไหม ยำอย่างเงี้ย ปลาหมึกอย่างเงี้ย เออ ปลาหมึกอย่างเงี้ย ยำอย่างเงี้ย ใช่ไหม ปุ้ยเนี่ยไม่สามารถที่จะอดใจไหวเลยนะ กับการที่กิน อาหารแบบลดละเลิกหวานมันเค็มอร่อยเนี่ยไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นปุ้ยมีตัวช่วย ใครที่ยังลังเลว่าเฮ้ยกินโปรตีนแล้วเห็นผลไหม ดูปุ้ยเป็นตัวอย่างนะ ดูปุ้ยดูพี่พร ดูพี่จ๋าพี่ฝนนะ ว่าตัวเล็กลงไหม ทั้งๆที่กินดุ อ่า พี่จ๋าก็สายกินนะ พี่ฝนก็สายกิน ปุ้ยก็สายกิน แต่ปุ้ยจะไม่ค่อยกินอาหารเป็นแบบ มื้อๆหลักๆ เข้าใจปะ ปุ้ยจะไปกินจุกจิก กินเบเกอรี่ กินชานมไข่มุก กินอ่าวิปครีม อ่า ปุ้ยจะเป็นสายแบบขนมแบบนี้มากกว่า อ่า ทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่นะ นะคะ เพียงแต่ว่าปุ้ยเปลี่ยนจากกาแฟที่ปุ้ยกินกาแฟแทนน้ำเปล่าเลยมาเป็น S Plus Coffee ตัวนี้ ก็ช่วยในเรื่องของไม่ต้องมีการสะสมไขมันทรานในร่างกายปุ้ย ช่วยในเรื่องของระดับน้ำตาล ช่วยในเรื่องของมวลกล้ามเนื้อ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถสร้างมวลกล้ามเนื้อให้ปุ้ยได้นะคะ คือไม่ได้ค่อยมีเวลาออกกำลังกายแบบ สี่สิบห้า เหมือนคน สี่สิบห้า นาทีเหมือนคนอื่นเขา อาศัยแบบ อาศัยแบบทำงานบ้านเอานะคะ อันนี้แหละค่ะ คือมีตัวช่วยดีๆของปุ้ย จริงๆ ตัวช่วยดีๆของปุ้ยเนี่ย ทุกคน ถ้าใครแบบว่า เฮ้ย ทำไมพี่ปุ้ยกินเยอะจังเลย พี่ปุ้ยกินทุกตัวของแบรนด์ วอเตอร์พี นะ แต่ว่าปุ้ยยังไม่ได้กิน อ่า เบต้าจี แค่นั้นเอง นอกนั้นปุ้ยก็กินเนาะ น้ำหยดน้ำหยดกิน ข้าวก่ำกิน อันนี้จะช่วยในเรื่องของผิวดีมากๆ ปุ้ยไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ครีมทาหน้านะ ปุ้ยไม่ได้ใช้ครีม ครีมทาหน้านะ ปุ้ยใช้ครีมกันแดดของฝนทิพย์ตัวเดียวเลย กลางคืนล้างหน้าแล้วล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า เสร็จแล้วก็นอนเลย แป้งก็ไม่ได้ทา แล้วปุ้ยก็ใช้แค่แป้งฝุ่นเท่านั้น ปุ้ยไม่ใช้แป้งพับทุกคนค่ะ ใครที่อยู่กับปุ้ยจะรู้ดีเลยว่าปุ้ยใช้แป้งพับ แล้วเมื่อคืนที่ปุ้ยไปกินข้าว ปุ้ยยังไม่ได้แตะแป้งเลยนะ อ่า กลับมาหน้ายังใสวิ้งวิ้งอยู่ กลับมาหน้าก็ยังใสวิ้งวิ้งอยู่ ไม่ได้แตะแป้งเลยเมื่อวาน ก็คือทาแป้งก่อน อาบกลับมาจากที่ทำงานเนอะ อาบน้ำ อ่า อาบน้ำ แล้วก็ทา แล้วก็แต่งหน้าก็ไป ไปกินข้าวกับพี่ฝนเลย แล้วกลับมาก็ยังไม่ได้แตะแป้งเลยนะ แค่ทาปากอย่างเดียว ทาปากด้วย อ่า คือเราจะถ่ายรูปใช่ไหม แล้วกินเรากินข้าว ลิปเลิฟมันก็เข้าไปในปากเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย จริงๆทุกคนค่ะ ใครอยากได้งานผิวนะ ไม่ไก่กา ตัวปุ้ยนี่แหละค่ะ เป็นหลักฐานที่จะบอกทุกคนเลยว่า อ่า ฉันสวยด้วยโบตาพี ฉันหุ่นดีด้วยโบตาพี กินไปเลยค่ะ กินยังไงก็ไม่อ้วนอ่า แต่ไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะทุกคนค่ะ ไม่ใช่ยาลดความอ้วน เขาไปช่วยกันทำงานในร่างกายของเราช่วยเรื่องอะไร บล็อกแป้งบล็อกไขมันใช่ไหม อ่า เปลี่ยนจากไขมันเป็นกล้ามเนื้อใช่ไหม อันนี้แหละค่ะ ซึ่งมันตรงจุดกับปุ้ยมากๆ ใครที่มี อ่า นิสัย ลักษณะนิสัยในการใช้ชีวิตประจำวันเหมือนปุ้ยเนี่ยนะคะ แนะนำเลย คล้ายๆปุ้ยเนี่ยแนะนำเลย คือไม่ได้มีเวลาออกกำลังกาย สี่สิบห้า นาทีขึ้นไป เพราะว่าคน อ่า ที่ ที่ฟัง ที่ฟังคนส่วนเยอะๆเลยเขาจะบอกว่าร่างกายจะเผาผลาญ อาหารที่เรากินในแต่ละมื้อเนี่ยให้มันออกไปได้ดีที่สุดก็คือ สี่สิบห้า นาที ถามว่าปุ้ยมีเวลา สี่สิบห้า นาทีไหมก็ไม่ได้มีนะ เพราะว่าเราทำงานที่บ้านด้วย ทำงานที่ประจำด้วยนะคะ อืม ก็อาศัยทำงานบ้านในการขยับร่างกายแค่นั้น แล้วก็แต่ว่าปุ้ยมีตัวช่วยดีๆไง ปุ้ยมีตัวช่วยดีๆที่ทำให้เราเนี่ยไม่มีไขมันสะสม นะคะ ไม่มีไขไขมันทรานสะสม อันนี้ไม่ได้ติดกิฟนะ มันก็เลยพูดไปพูดมามันก็จะหลุดร่วงนะ เดี๋ยว อ่า มง มงลง สวยมากๆ พี่พรเลือกได้สวยมากๆนะคะ มง อ่า เดี๋ยวปุ้ยยังไม่ได้ถ่ายรูปของ เออ เดี๋ยวปุ้ยไปหยิบให้ดูเอาไหม ว่าปุ้ย อ่า เมื่อวานพี่จ๋าถามว่า ปุ้ยสายประกวดเหรออะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนขาเวลา เวลาไปประกวดบนเวทีอ่ะ จะยิ้ม จะยิ้มตั้งแต่หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน ห้ามหุบปากแล้วยืนบนส้นส้นสูงห้านิ้ว แล้วปุ้ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อีกห้านิ้วเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วกรรมการอยู่ไกลมาก แล้วคุณต้องยิ้มขนาดไหนให้กรรมการเห็นว่าเรายิ้ม เออ ทำผมฟอลเรื่องฟอล่า แล้วทำหน้าให้ใหญ่ๆ แต่งหน้า ต้องแต่งหน้าขนาดไหน แล้วเอาไฟส่องแล้วกรรมการจะเห็นว่าเราเด่นกว่าคนอื่น เออเออ ปุ้ยเนี่ยค่ะ ใช่ไหม แต่งหน้าหนาพอกผิวหนา คือผิวมันก็จะเสียตั้งแต่เด็กใช่ไหม อืม เพราะว่าสายประกวด แล้วเราก็ไม่ได้มีการไปทำสปงสปา ไม่มีการไปฉีดฟิลเรื่องฟิลเลอร์อะไรเงี้ย ไม่มีการทำอะไรใดๆกับร่างกายเลย เพราะเป็นคนที่ไม่ชอบ เพราะฉะนั้นผิวปุ้ยก็จะจะไปไวกว่าคนอื่น เพราะว่าเราประกวดมาเยอะ เราแต่งหน้าเยอะ เราใช้ร่างกายเยอะ คือแบบเราก็แบบเป็นเด็กกิจกรรมอะทุกคน เออ เป็นเด็กกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ขนาดอยู่ในบ้านนะ เรายังมีแมวมาป่วนเลย แมวป่วนนะคะทุกคน ใครที่ลังเล อ่ะ ตบท้ายก่อน เดี๋ยวจะไปทำงานแล้ว ตบท้ายนะ ใครที่ลังเลนะคะ ไม่ต้องลังเลนะ ใครที่ลังเลว่า กินแล้วเห็นผลไหม ดูปุ้ยค่ะ แล้วก็หลายๆคนมีหลักฐานชัดเจนมาก นะคะ เพียงแต่ว่าไม่ใช่ยาลดความอ้วน คุณต้องใช้ความอดทน อาจจะหนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือนนะคะ แต่ถ้าอยากเห็นผลเร็ว อ่า <coughs> ถ้าอยากเห็นผลเร็วนะ ถ้าอยากเห็นผลเร็วนะ แนะนำสามชิ้นนี้ อืม ถ้า ถ้าจะเน้น เน้นเรื่องหุ่นนะ หุ่นลดลงไวนะ สามชิ้นนี้นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วออกกำลังกาย สิบ นาทีก็ได้ สิบ นาทีก็ได้ สิบ วัน สามารถล่องมาแล้ว ล่อง สิบเอ็ด มาแล้ว ทำไมถึงกล้าพูด เพราะว่าน้องนิสา น้องนิสาเป็นลูกสาวปุ้ยนะคะ ก็กิน ตอนนั้นน้องนิสาใช้ ใช้คู่นี้ แล้วก็ออกกำลังกาย สิบเอ็ด สิบ วัน ล่อง สิบเอ็ด มาแล้ว ทีนี้น้องก็เลยเปลี่ยน น้องก็เลยเปลี่ยนมา มาเป็นกินคู่นี้ แล้วน้องก็ออกกำลังกาย สิบ นาที เช้านะ เช้า สิบ นาที เย็น สิบ นาที อะไรเงี้ย ทุกคนตอนนี้หุ่นเล็กมากๆ สาม เดือน สาม เดือน หุ่นเล็กมากๆ สิงหากันยาตุลา หุ่นแบบ โอ้โห แน่น ทุกคนแน่นมาก แล้วก็กางเกงหลวม อันนี้น้องนิสาก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานในการยืนยันว่า โปรตีนโบต้าพีของเราเนี่ยสามารถทำให้เราผอมลงได้ แต่ไม่ใช่ยาลดความอ้วน เพราะฉะนั้นกินได้อย่างสบายใจ กินได้อย่างไม่ต้องรู้สึกผิด อันนี้ปุ้ยเดี๋ยวปุ้ยจะกินก่อนนอนนะ เพราะว่าตื่นมาเราจะหุ่นลีนเร็วดีมาก สมุน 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 อ่ะ เดี๋ยวก่อนนอนสอง เช้านี้ก็ต้องกินสาม โอ้ นะคะ แล้วเราจะกินห้าไปเลย ไม่เอาดีกว่า เรากินกระจาย สอง สี่ หก กินเช้าสอง กลางวันสอง เย็นสอง นะคะ นะคะ หกแคปซูล กินกระจายแล้วมันก็จะโอเค คือแบบ มันจะไม่เพลียไม่เหนื่อย อันนี้แล้วแต่คนนะ แล้วแต่คนนะว่าจะกินสูตรไหนก็ได้ เดี๋ยวปุ้ยกินไปเลยดีกว่า เดี๋ยวปุ้ยลืม บางทีกลางวันเนี่ยเรามาดูลูกเนี่ยเราก็ชอบลืมสาม อ่ะสาม เช้าสาม กลางวันหนึ่ง หรือเช้าสาม กลางวันสาม อันนี้แล้วแต่ปุ้ย <laughs> แล้วแต่อารมณ์นะ อ่ะเช้าสามไปก่อน เช้าสามไปก่อนนะ สุดยอดมาก ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่พอลลี่ ลืมลืมลืม อันนี้มี หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะ อันนี้จะช่วยเรื่องผิว อุ้ยเป็นคนที่ชอบเล่นผิวมากๆ เป็นคนที่ชอบเล่นผิว อืม ไม่รู้เป็นอะไร อยากสวยเหมือนดารา แล้วเราก็สวยแล้ว แล้วเราก็สวยเหมือนดาราแล้วเห็นไหม ผิวใสมากๆทุกคนค่ะ ไปดูไปอยู่ตรงแดดนะ ผิวแบบใสอะ ไม่ได้ขาวบิ๊งบิ๊งนะ <coughs> ใส ใสอะ ใสแบบมีออร่าที่ฉ่ำน้ำอิ่มน้ำ แล้วแบบทุกคนหาผิวสุขภาพดีแล้วแบบมันน่ามองมากๆ มันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้ผิวดีจังเลยอะ ผิวแบบสุขภาพดี จริงๆ ตัวนี้ช่วยได้ ตัวนี้ช่วยได้ แล้วก็ไม่เป็นหวัดแล้ว เมื่อก่อนปุ้ยเป็นหวัดบ่อยมาก เมื่อก่อนปุ้ยเป็นหวัดบ่อยมาก แล้วก็ไม่ได้สดใสขนาดนี้ คือแบบทุกคนค่ะ ถ้าร่างกายเพลียเหนื่อยอะ มันจะเอาความสดใสมาจากไหนนะคะ ตอนนี้ผิวดีมาก ชอบมากทุกคนค่ะ ชอบผิวตัวเองจัง เอ่อ เริ่ม เริ่มกะ กะตรงเนี้ย เริ่ม เริ่มจางลงอย่างเห็นได้ชัด อืม อันนี้ก็รอยดำก็เริ่มจางลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เดี๋ยวเราจะผิวใส แต่ว่าเรายังมีไฝอยู่นะ เรายังมีไฝอยู่นะ เราปุ้ยก็ไม่ได้ไปจี้ออกนะ แต่เรื่องกะทุกคนค่ะ บางคนจะชอบพูดว่า กะไม่สามารถเอาออกได้ เพราะว่ามันเป็นเซลล์ผิวที่ตายแล้วใช่ไหม แล้วต้องไปจี้ออกเท่านั้น อันนี้คือหลักฐานอีกหนึ่งอย่างที่จางลงอย่างเห็นได้ชัดทุกคนค่ะ จางลง จางลงยังเห็นได้ชัดนะ ปุ้ยเป็นคนที่มีกะเกิดจากอะไร เพราะว่าปุ้ยใช้ผิวหน้าเยอะมาก ใช้ผิวหน้าเยอะมาก แล้วก็แดดก็แรงใช่ไหม คือปุ้ยอาจจะไปใช้ครีมที่มันมีแพมันมีสารสเตียรอยด์ทำให้หน้าบาง แล้วเราต้องใช้ชีวิตประจำวัน แล้วแดดเมืองไทยมันร้อน เนี่ยค่ะ มันก็ขึ้นฝ้ากระ แล้วปุ้ยก็จะมีฝ้าตรงนี้ อืม มีฝ้าตรงนี้เยอะมาก ซึ่งตอนเนี้ย หายแล้ว หายแล้วด้วยตัวนี้ค่ะ ด้วยโบตาพีค่ะ ด้วยคอลลาเจน ด้วยโปรตีน ด้วยน้ำหยด ด้วย โกซี ด้วยกาแฟ ด้วย ทั้งหมดทั้งมวลของโบตาพีนะคะ ใครที่ลังเลอยู่จัดค่ะ จริงๆ ใครที่ลังเลอยู่อย่าลังเลเลย จริงๆ อันนี้ไม่ได้โม้ใคร อ่า เอางี้ มัน มัน มันในกล้องกับตัวจริงอ่ะ มัน มัน คือ คือปุ้ยจะบอกว่าตัวจริงอ่ะ มัน มัน มันโอเคกว่าในกล้องนะ เนี่ย ผิวปุ้ยอ่ะ เออ แต่ถ้าอย่างเงี้ย มัน มันปุ้ยบอกไม่ถูกอ่ะ แต่จริง จริงๆแล้วตัวจริงปุ้ยอ่ะ มัน มัน มันจางกว่าในกล้องนะ ในกล้องมันยังแบบ ยัง ยังเห็นแบบดำๆชัดๆใช่ไหม เออ จริงๆ อันนี้ก็เป็นสิว สิวหวาน สิวกินหวาน อันนี้เป็นไฝ ไฝ นะคะ อ่า จริงๆ ทุกคนค่ะ ตัดสินใจด่วน ตัดสินใจเลย แปดร้อยเจ็ดสิบบาท อ่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรเยอะ คู่นี้ แปดร้อยเจ็ดสิบบาท ส่งฟรี ส่งฟรีไม่ว่าทุกคนค่ะ ยังได้สุขภาพที่ดี นะคะ แล้วก็ลูกค้าปุ้ยบอกว่าลด ลด คือเป็นคนที่ชอบกินหวานเหมือนปุ้ย คือนิสัยเหมือนปุ้ย กินหวาน กินจุกกินจิก อ่า กินหวาน กินจุกกินจิก ทีนี้ปุ้ยก็เลยลองกาแฟนะคะ เขาบอกว่ากิน เขากินกาแฟดำอยู่ ปุ้ยบอกว่า อ่า ลองกินกาแฟปุ้ยไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย อร่อยนะ อร่อยนะ ก็ ก็ซื้อไปยี่สิบสองกล่อง ซื้อไปยี่สิบสองกล่อง ซื้อไปกินค่ะ ไม่ได้ซื้อไปขายนะคะ เพราะว่าอะไร ติดใจ อร่อย แล้วปุ้ยถามว่าเป็นยังไงบ้างคะ เลอ คือถ้าเรากินไปกินมาเนี่ย เราอ่ะจะลดหวานโดยที่เราไม่รู้ตัว เออ จริงๆ แล้วทำไมรู้ไหม เขาบอกว่าลดหวานมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากชีวิตที่เขาเคยกินแบบ กินนู่นกินนี่กินนั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาลดหวานมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะกาแฟนี้ เดี๋ยวปุ้ยจะโพสต์หน้าเฟซให้ดูนะ ปุ้ยถามแล้ว แล้วอันนี้คือแบบคำพูดจากลูกค้าเลย ปุ้ยไม่ได้พูดเองนะ อะไร เดี๋ยวปุ้ยไปทำงานก่อนนะ ปุ้ยจบไลฟ์เพียงการเท่านี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สุดยอด ใช่ค่ะ ปิยสมาแบบ มหาเศรษฐีนีปิยสมา เออ วันนี้ลืมพูด มหาเศรษฐีนีปิยสมา มัวแต่ตื่นเต้นกับมง มัวแต่ตื่นเต้นกับมง สวยมาก มงสวยมากทุกคนนะคะ ไปซื้อมงมากัน แล้วก็เหลือชุดว่ายน้ำที่เรายังไม่ใส่